สวัสดีครับน้องวิทย์
สวัสดีครับ
นี่เราอยู่กันที่ตลาดฟ้าใสนะคะ วันนี้จะมาพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมโคโลคาเซียร้านน้องวิทย์นะคะ นี่น้องวิทย์แนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่ร้าน
ตอนนี้ก็จะมีเป็นเลมอนครับแล้วก็ Black Beauty แล้วก็จะมี
Black Beauty Coffee Cup ข้างหลังเพิ่งแยกใช่ไหมเห็นคุย
Coffee Cup ครับ ใช่ครับเพิ่งแยก
บอกพี่ป้อมอยู่เมื่อกี้ว่าเพิ่งแยก นี่ตัวนี้คือน่าสนใจคือน้องบอกว่าเลี้ยงกี่เดือนนะ
3 เดือนครับ3 เดือนกว่าๆ
3 เดือนใช่ไหมดู แล้วดูลูกเขา
ใช่ครับ
ดูท่านผู้ชมดูน้องเขาเลี้ยงแบบน้ำเนี่ยน้องเขาเลี้ยงแบบน้ำก็คือไหลเพียบเลยนะคะ แล้วก็ใบก็ใหญ่มาก วิธีเลี้ยงอันนี้ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างคะน้องวิทย์เนี่ย
ถ้าเลี้ยงแบบบัวแบบนี้คือใส่ปุ๋ยบัวปกติเลยครับ
ใส่ปุ๋ยบัวปกติเป็นเม็ดสีอะไรอ่ะ
ใช่ครับ อ่า
สีเขียวสีมันมีสีเขียวใช่ไหมที่มันเป็นปุ๋ยบัว
อ๋อใช่ครับ
เม็ดสีเขียวใช่ไหมแล้วก็คือต้องเอาเข้าไปข้างใต้เลยไหมหรือว่าเอาวางไว้ข้างบนได้หรือยังไง
ผมวางไว้ใต้ดินครับ
ก็คือแบบ
ต่อไว้ใต้ดิน
ยัดเข้าไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยต้นโตมาก อันนี้คือต้นลูกใช่ไหมที่บอกว่าแยกมาจากต้นนี้
ใช่ครับที่ แยกมาจากต้นแม่เขาเลยครับตอนนี้แยกมีอยู่3ต้นมีต้นนี้ต้นนี้แล้วก็ต้นด้านบนครับ
ต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้
ใช่ครับ
อันนี้ขายราคาเท่าไหร่เนี่ยต้นลูกที่แยกมา
อ๋อต้นลูกที่แยกต้นนี้อยู่2,000ครับต้นนี้มีอยู่3ไหลเป็นต้นเอาไปตั้งแม่ได้แล้ว
อันนี้คือตั้งแม่ได้เลย
ใช่ครับ
ราคาประมาณ 3,000 มารับที่ร้านได้ส่งออนไลน์ไหม
อ่ะ 2,000 ครับ2,000
ตอนนี้ 2,000
ครับ2,000
รับที่ร้านได้หรือว่าส่งออนไลน์ได้
อ่ารับที่ร้านได้ส่งออนไลน์ได้ครับ
อ๋อออนไลน์ก็ส่งเนาะเดี๋ยวค่อยให้
ใช่ครับ
contact กันเนาะว่าติดต่อยังไงนะคะท้ายคลิปเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น Black Beauty ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นต้นไซส์ตั้งแม่เลย
วิทย์เลี้ยงนานอย่างต้นนี้
ต้นนี้ผมรับเข้ามาอีกทีครับ
อ๋อ โอเครับเข้ามาอีกที
<chuckles> ครับ
อยู่กับเรานานยัง
อยู่กับเราได้เดือนกว่าแล้วครับ
แล้วก็ต้นนี้ Coffee Cup ก็มีลูกจิ๋วๆแล้วนะนั่นน่ะ
ใช่ครับ
คือรับมาในฟอร์มที่แบบว่า
ฟอนต์เล็กกว่านี้ครับ ตอนนี้เขาก็ ใหญ่กว่าที่เอามาเยอะอยู่
อันนี้คือเราเพิ่งแยกถูกไหม
ใช่ครับเพิ่งแยก
เพิ่งแยกเลยนี่เรียกใช้ วิใช้วัสดุปลูกอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมใช้เป็นดินบัวครับเป็นดินเหนียว
ดินบัวเป็นดินเหนียว
ใช่ครับ แล้วก็
มีมะพร้าวสับ
มีมะพร้าวสับแล้วก็โรยทราย
ก็โรยทรายด้วยหมายถึงเอาทรายโรยเข้าไปในนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่า ใช่ครับตอนนี้คือกำลังจะทดลองเลี้ยงแบบปุ๋ยน้ำคือปุ๋ยน้ำเห็นเขาบอกว่าปุ๋ยน้ำมันจะทำให้ต้นไม้โตเร็วกว่าเลี้ยงแบบดิน
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะก็เลยทดลองเหรอ
ก็เลยลองทดสอบดู <chuckles> ใช่ครับ
อ๋อลองดูใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น Black Beauty ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Black Beauty
นี่นะคะนี่ก็ Black Magic ใช่ไหมเอ่ย
ครับ Black Magic ใช่ครับ Black Magic
อันนี้เหมือนไกลๆเลยเนาะ
ครับผมก็ยังสงสัยว่ามันกลายหรือเปล่า
ใช่แหละดูทรงแล้ว <laughs> ดูทรงแล้วแหละ
อันนี้เลี้ยงมาจาก Black Magic ปกติเลยครับ
ก็มันมีโอกาสกลายได้อะเนาะ
ใช่ครับมีโอกาสกลายได้
มีโอกาสกลายได้
ต้นกายจะมีอยู่ต้นหนึ่งครับต้นนี้แต่ใบเขาไม่ค่อยสวย เพราะว่า ตากลมมาแรง
อ๋อ <chuckles>
<chuckles> ใบเขาเลยขาด
อ๋อใบคืออันนี้นี่ดูอันนี้ให้ดูที่ลายเนาะเนี่ยนี่ลาย
อันนี้กายครับ ใช่ครับ
นี่คือกลายคือแบ็กเมจิกด่างนั่นแหละ มีขายไหมเนี่ย
ต้นนี้ขายครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
ขายอยู่450 บาทครับ
450นะอันนั้นล่ะเหมือนกันไหม
<chuckles>
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ตั้งอันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะคะแล้วด้านในมีต้นอะไรบ้างอีกนอกจากโคโลคาเซียหน้าร้านแล้ว
ครับ จะเป็นตระกูลซิงโกเนียมครับ
ซิงโกเนียมนะคะมีหลากหลายหลากหลายเลยอันนี้เพิ่งแยกไหมคะเนี่ย
อันนี้ชำนาญแล้วครับ
ชำนาญแล้ว
ใช่
นี่นะคะ ออมชมพู ออมอันนี้อะไรเอ่ย ออมนาคใช่ไหม
อันนี้ออมหน้าครับ
ออมนาคเนาะ
เป็นไซส์ฟอร์มก่อ
อือฮึ
รากทะลุกระถางแล้วครับยังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนให้เขาเลย
มันแน่น <laughs> แน่นไปไหมวิทย์ <laughs> แน่นเกินนะคะโอ้โหอันนี้ดงอะไรเนี่ย
แน่นมากครับต้นนี้ แน่นมากครับ
อันนี้ดงอะไร
อ๋อ ซิงโกเนียมทีคิงครับเงินไหลมาสามกษัตริย์
ดงทีคิงดงของเคน <laughs> เคนก็ชอบเคนก็ชอบ
<chuckles> ตอนนี้มีเพาะจำนวนแบ่งเป็นข้อไว้อยู่ครับ
อ๋ออันนี้คือจำหน่ายหรือขาย
จำหน่ายครับจำหน่าย
กอนี้นะคะอย่างต้นแบบต้นนึงอย่างเงี้ยต้นนึงเงี้ยเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้จะอยู่
ประมาณ
400 บาทครับ
400นะคะอันนี้ต้นละ400กระถาง5นิ้ว
ครับใช่
5 นิ้วนะคะก็จะเป็นนี่
จะมีทีคิงด่างเป็นต้นนี้ครับอันนี้จะด่างทุกใบเลยไม่หลุดด่าง
โอ้
จะแตกต่างระหว่างทีคิงปกติกับทีคิงด่างเนี่ยครับอันนี้เป็นด่าง
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ ลายจะประมาณนี้อย่างต้นนี้ที่วิทย์บอกว่าคือมันไม่หลุดก็คือฟอร์มเหมือนทุกใบเลยฟอร์มเหมือนกันทุกใบ
ใช่ครับ ใช่ครับคือ ใช่ครับด่างทุกใบเลย ถ้าหลุดด่างจะเป็นแบบนี้ครับต้นนี้จะเป็นด่างแล้วก็ต้นนี้จะไม่ด่าง
ฮะ อ่า
จะเป็นไม้ยอดเดียวกันแต่เขาไม่ด่างคือจะด่างแค่ใบเดียวเนี่ยครับ
อือฮะ
สีเขาจะดูชัดเจนเลย
อือฮึ
ถ้าต้นนี้ผมเคยปล่อยไปอยู่ที่3ใบ3,000 บาท
อือฮึอือฮึ ไปกันต่อฝั่งนี้เลย
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นบอนสีใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับตระกูลบอนสีทั้งนั้นเลย
อุ้ยอันนี้อะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นลูกไม้ส่วนใหญ่เลยครับ
โอ้สีจัดมาก
ใช่ครับที่รับมาเป็นลูกไม้ที่มีราคาสูงมากจะมีลูกไม้บางตัวที่เป็นลูกไม้ผสมตัวราคาแพงอยู่อันนี้จะเป็นสอพิญญาครับ
อ๋อ อือฮึ สอพิญญา
ใช่ครับ
อันนี้อุ้ยดำๆมันเนี่ยตัวเอง
อันนี้ลูกไม้เหมือนกันครับได้มาในนามลูกไม้
สีเข้ม
ใช่ครับ
สีเข้มมากนะคะ
สีเข้มดุดุ <chuckles> ต้น้นี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันครับ
โอ
อันนี้เพชรจรัสแสงครับ
เพชรจรัสแสงเฮ้ยคล้ายๆของพี่เลเลยเด้อพี่เลเพชรจรัสแสงใช่ไหมตัวเองได้มาในนามเพชรจรัสแสง
ได้มาใช่ครับได้มาในนามเพชรจรัสแสง
อันนี้คือยังไม่กัดสีใช่ไหมคะ
น่าจะยังไม่กัดสีดีครับเพราะผมมีอีกต้นหนึ่งที่เขากัดสีมันจะเป็นเหมือนกับแต้มมากกว่า
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
เป็นแต้มแบบนี้ใช่ครับเขาจะแต้ม
อ่าแบบนี้แบบนี้
เนี่ยครับใบนี้เขาจะแต้ม
ใบนี้ก็แต้มเนี่ยแบบนี้พี่เลลองดูนะคะเพชรจรัสสี <laughs> เดี๋ยวมาไล่ดูนะนี่ก็คือเยอะแยะมากมายเพชรพันล้านใช่ไหมเอ่ยอันนี้
ใช่ครับเพชรพันล้าน
นี่เพชรพันล้านนะคะอันนี้
อันนี้ลูกไม้ครับ
ลูกไม้แต่ลูกไม้ด่าง
<chuckles> ครับ
อันนี้ล่ะครับ
อันนี้มีชื่ออยู่ชื่อ ชื่ออะไรเนาะผมลืม
เออและมี
<chuckles> ลูกไม้
ตรงกระถางปะ มีตรงกระถาง
อ่า
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่มีครับไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ก็
อันนี้เพิ่งค้นหาชื่อเห
อือฮะ
มือนกับคุณหญิงมากครับ
อ๋อคล้ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้มาในนามลูกไม้แต่ไปดูมาอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าเป็นคุณหญิง
อือฮะ เออต้องลองดูอันนี้ล่ะครับ
ใช่ครับ ต้นนี้จะเป็นมิ่งมงคลครับ
โอ้ใหญ่มาก มิ่งมงคล
เป็นฟอร์มแม่พันธุ์
อือหือมีหน่อ
หน่อเต็มเลยครับ
โอ้โหหน่อเพียบหน่อเพียบ
ไม้มีหัว <chuckles>
หน่อเยอะมากทุกคน นี่ก็ไก่เนาะ
ใช่ครับ
ไก่อะไรนะไก่
ไก่สุกสงวนครับ
สุดสงวนไก่สุดสงวนนึกชื่อไม่ออก แล้วก็อันนี้
อันนี้ได้มาในนามธิดาแม่กลองแต่ผมยังสงสัยว่าเหมือนกับกบผิดมาก
อือหือ อืมยังสงสัยกันต่อ
ครับต้นนี้ก็เป็นกบผิดครับ
อันนี้กบพิษจริงๆ
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็คือยังไม่ แน่ใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้นนี้แม่น้ำตาปีครับ
โอ้ยพี่เพิ่งเคยเห็นแม่น้ำตาป
มีอียู่สองต้นครับ
มีอยู่สองต้นแม่น้ำตาปีลักษณะคือ
อ่า
โอ้โหสะดือจัดสะดือออกดำดำแดงแดง
<chuckles> ออก ดำๆม่วงๆหน่อย
เม็ดเป็นแบบนี้
ครับ
ก้าน
ก้านสีดำครับ
ก้านดำด้วยนะคะแม่น้ำตาปีใช่ไหมน้องวิทย์
ใช่ครับ
แม่น้ำตาปีเนาะนี่สวยนะจะบอก อีเหนาบุษบาเหรอ
ใช่ครับอินาบุษบา
เดี๋ยวเขาจะสีชมพูใช่ไหม
ใช่ครับที่แรกมันอยู่ในร่มมันจะเริ่มกัดมันอยู่แดดจะเริ่มกัดสีแต่อันนี้ผมเลี้ยงใต้หลังคาเขาเลยสีไม่ค่อยจัดมากเท่าไหร่
อือหือแล้วเขาจะกลายเป็นสีชมพูใช่ไหมน้องวิทย์คือจะเป็นแบบชมพ
ใช่ครับกลายเป็นสีชมพูเนี่ยครับ
ู
ใบเนี่ยครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้เขาจะเริ่มกัดสีแล้วแต่ทีนี้คือผมเอาเขามาเลี้ยงในร่มเขาเลย
อ๋อสี
ไม่ขึ้นสี <chuckles> ครับเพี้ยน
เพี้ยน เพี้ยน อ๋อเพี้ยนไปหน่อยนึง อันนี้ก็ ไอ้ไก่ใช่ไหมไก่ราชา
ครับไก่ราชาวดีครับ
ไก่อมรินทร์มีไหม
ไก่อมรินทร์ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
มีแต่ไก่ราชาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อันนี้
อันนี้จะเป็นกวนอิมครับ
อ่า
เป็นฟอร์มก่อ
นั่นแหละพอกวนอิมก็ต้องวางสหัสข้างๆเห็นไหม
<chuckles> ใช่ครับ
<laughs> นี่ vs กันเลยนะคะสหัสฝั่งขวากวนอิมฝั่ง
ฝั่งซ้ายครับ
ซ้าย ถ้าให้วิทย์อธิบายเขาต่างกันยังไงอะไอ้สองตัวเนี้ย
สหัสเขาจะสะดือสีแดงครับแล้วก็ใบจะออกอ้วนๆหน่อยจะมีหู
อือฮะ มีหูใบอ้วนนะถ้าเป็น
ใช่ครับมีหูแล้วก็สะดือแดง
กวนอิม
กวนอิมใบเขาจะยาวเรียวแล้วก็หูไม่ค่อยมี
หูไม่ค่อยมีนะคะคือใบยาวเรียวนะ
ครับ
ถ้าวิทย์ลองจับสัมผัสดิว่ากวนอิมกับสหัสใบอันไหนบางกว่ากันลองเอามือจับ
อืม
ดู
ใบ
แล้ว บอกพี่ว่า อันไหนบางกว่า
น่าจะเป็นสหัสนะครับ
นั่นแหละค่ะอีกจุดหนึ่งก็คือสหัสใบบางกว่า
ใช่ครับสหัสใบบางกว่า
กวนอิมใบหนากว่านั่นเองนะคะนี่ด้านล่างก็จะเป็นอันนี้หนุมานป่ะหรืออะไรเนี่ย
ใช่ครับหนุมานอมพระพาครับ
หนุมานอมพระพา ชมพูชมพูนะคะด้านในก็จะเป็นโรงเรือนน้อยๆใช่ไหมคะ
อ่า เข้าไปดูได้ครับมีลูกไม้อยู่
โอเค
จะร้อนหน่อยนะครับ <chuckles>
ที่ อะไรเอ่ย
ต้นไหนครับ
นี่
อ๋อ
มันใหญ่มาก
ถุงเงินถุงทองครับ
โอ้น้องวิทย์ลองยืนข้างๆดิเดี๋ยวพี่ป้อม นี่นะคะทุกคนคือวิทย์ ใบใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากจริงๆอันนี้เลี้ยงนานหรือยังเอ่ย
อ๋อต้นนี้เลี้ยงนานแล้วครับนานมากอันนี้
นานแล้ว
ไม้ขุดมาจากบ้านแม่เลยครับ
อ๋ออันนี้คือเขาขุดมาอันนี้
ใช่ครับแต่ก่อนฟอร์ม
ไม่ ขายไหมนี่ต้นใหญ่เนี่ย
ขายครับต้นนี้ขาย
ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ยต้นใหญ่มาก
ต้นนี้อยู่2,000ครับ
2,000
ใช่ครับเป็นฟอร์มใหญ่มากแต่ก่อนเขาใบเยอะกว่านี้แล้วทีนี้คือขนย้ายมาเขาใบเขาโดนลมพัด
อ๋อทิ้งใบ
ต้องตัด reset ใบหมดเลย
นี่นะคะ 2,000 ใบใหญ่ๆใครจะจัดสวนนะคะพิกัดตลาดฟ้าใสนะคะน้องจะอยู่ขาออก พอเลี้ยวตรงขาออกปุ๊บซ้ายมือจะเห็นร้านน้องเลยนะคะ จริงๆต้นนี้ต้องอยู่หน้าร้านแล้วแหละ <laughs> มันอยู่
<chuckles> อยู่หน้าร้านแล้วครับยกมาไว้ข้างหลัง <chuckles>
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะวิทย์อะไร
อันนี้นางดำครับ
นางดำเป็น
เป็น ออดิบกินได้ครับ
อ๋อเขาเป็นออดิบเหรอคะ
ใช่ครับเป็นออดิบ
ก้านสี
ก้านดำครับกินได้
ดำหลังใบก็เป็นยังไงเนาะเดี๋ยว เป็นแบบนี้เหรอครับอ๋อเป็นแบบนี้
ครับ
ออดิบดำปะ พูดใช่ไหมใช่ไหมออดิบดำปะ
ใช่ครับ
แต่เนี่ยแต่ชอบอันเนี้ย ใบใหญ่เท่ากระด้งเลย
<chuckles>
นี่นะคะก็จะเป็นแบบข้างๆร้าน ของน้องวิทย์เขา
ร้านจะอยู่ทางเข้าสองของตลาดฟ้าใสนะครับตรงมาหลังสุดจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
มี Facebook ไหมครับ
มีครับ Facebook แกะดำวงเล็บสุภวิทย์ทักษิณครับ
โอเค ติดต่อน้องวิทย์ได้เลยออนไลน์ส่งไหมครับ
ครับ ส่งครับ
ออนไลน์ก็ส่งครับ
ขอบคุณครับ